สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ เข้าสู่รายการสะสมพระเก่านะคะ ซึ่งรายการนี้ต้องบอกนะคะว่าเป็นรายการที่เราจะมาบอกเล่าเรื่องราวนะคะ แล้วก็บอกเทคนิคในเรื่องของการดูพระค่ะคุณผู้ชม ว่าพระไหนเป็นพระจริง พระไหนเป็นพระปลอมค่ะ เราจะบอกเทคนิคทั้งหมดให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่ศรัทธาแล้วก็ชื่นชอบนะคะ ในเรื่องของการดูพระนะคะ หรือว่าการบูชาพระแต่ละองค์ค่ะ นอกจากนั้นนะคะเรายังได้บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะนะคะของพระแต่ละสมัยด้วยค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าท่านคร่ำวอดอยู่ในวงการพระมากว่า สี่สิบ ปี อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านได้เข้าสู่วงการนี้นะคะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ ขอต้อนรับประธานกรรมการนะคะ บริษัท Altech Engineering and Consulting จำกัดค่ะ นั่นคือท่านศิรสิทธิ์เอกหิตานนท์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะนี่คือต้องบอกนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าท่านเป็นผู้ที่มีความรู้นะคะ
สวัสดีครับ
ต้องบอกแบบนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการดูพระ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพระแต่ละรุ่นแต่ละสมัยมีมาเป็นร้อยปีแล้วใช่ไหมคะท่าน
ครับหลายร้อยปีครับ
แล้วก็หลายๆคนอาจจะแบบว่าได้พระจริง ได้พระปลอม ตัวท่านเองที่เราฝันทราบมานะคะคุณผู้ชม คือท่านก็เคยโดนหลอกมาเหมือนกัน
มากครับ
มากเลยนะคะให้ท่านบอกเล่าเรื่องราวกันสักนิดนึงนะคะว่าท่านโดนหลอกมาอย่างไร
มากมายครับ
และอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านได้ก้าวเข้าสู่วงการพระคะ
คือเมื่อประมาณสักเอ่อสี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย ผมเอ่อจบการศึกษาจากเยอรมันมาจบวิศวะที่เยอรมันแล้วก็กลับมาเมืองไทยเนี่ย
ค่ะ
มาเกิดอุบัติเหตุ
อ๋อค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็แขวนพระที่ในคอเนี่ย ห้าองค์
มีห้าองค์ค่ะ
ครับห้าองค์ใส่สร้อยทอง
ค่ะ
แล้วก็พระก็เลี่ยมทองแขวนอยู่นะครับทีนี้หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุรถคว่ำสี่ตลบเนี่ย
ค่ะ โอ้ ค่ะ
เอ่อก่อนจะถึงโรงงานซึ่งผมทำงานอยู่ที่ท่าลานบริษัทเหล็กสยามจำกัดสมัยนั้น
อยู่จังหวัดอะไรคะตอนนั้น
ในเครือ สระบุรี
สระบุรีค่ะ
ครับ ในเครือของปูนซีเมนต์ไทย
ค่ะ
ครับเราเอ่อขับรถไปจะไปทำงานเนี่ยก็เกิดเกิดอุบัติเหตุอย่างที่เรียนตะกี้เนี่ย
อืม
รถพลิกสี่ตลบ ตัวผมเนี่ยหลุดออกมาจากรถ
โอ้ ค่ะ
รถเนี่ยมากลิ้งมาทับหลังผม แล้วก็ไปคว่ำอยู่อย่างเก่า
โอ้
ผมก็ ลุกขึ้นมา ซึ่งทั้งตัวเนี่ยมันก็ไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลย ไม่มีเลือดไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยแต่ตบไปที่หน้าอกเราเนี่ย พระหายหมด
อืม
ใส่สร้อยเนี่ยหาย
ค่ะ
ก็ลุกขึ้นเดินหา หลังจากที่เดินหาได้สักสิบกว่านาทีลูกน้องที่ใกล้ๆโรงงานก็มากันเต็มเลยมาช่วย
ค่ะ
นะครับช่วยกันหาเราก็ไม่เจอ หลังจากที่สักสิบห้านาทีผ่านไปเนี่ย เรารู้สึกเจ็บหลัง
อ๋อ
เจ็บมากเพราะว่า
กระแทกอะนะคะ
เอ่อ ถูกถูกถูกรถ พลิกมาทับหลังเราครับ
ค่ะ
เขาก็เอ่อจับเราส่งโรงพยาบาลสระบุรี ก็ไปเอ็กซเรย์ดูกระดูกข้อข้อที่สามจากสันหลังข้อที่สามจากก้นกบขึ้นมาเนี่ยบิด
อืม
ครับก็ต้องนอนอยู่อย่างนั้นนะ ทั้งคืน ในห้อง ที่ห้องรวมคือห้องอนาถา วันรุ่งขึ้นก็เขาก็ส่งผมกลับไปที่ โรงพยาบาล ตำรวจ สมัยนั้นนะครับ โรงพยาบาลตำรวจหน้าเอราวัณ พอไปเอ็กซเรย์อีกทีนึงหมอเขาก็บอกว่าเราโชคดี ที่ กระดูกสันหลังเนี่ยยังบิดตัวเนี่ยไม่ไปทับเส้นประสาท ยังไม่เป็นพาราไลซ์ไปครึ่งตัวนะครับ ทีนี้การที่เราหาพระวันนั้นแล้วเราหาไม่เจอเนี่ย เราก็ออก ให้ลูกน้องสั่งลูกน้องว่าถ้าเผื่อเจอเนี่ยผมให้หมดเลยสายสร้อยทองเนี่ยแล้วให้แถมตังค์อีกห้าพัน ก็ยังไม่ได้ ก็ไม่มีใครเจอจนกระทั่งวันที่สองที่ผมอยู่โรงพยาบาลเนี่ยกระเป๋าตังค์ซึ่งอยู่กับ ที่กางเกงกระเป๋ากางเกง กางเกงยีนขาด ทั้งตัวไม่มีแผลเลย สายสร้อยหาย พระหนึ่งองค์ที่ในคอ กลับมาอยู่ในที่ใส่เศษสตังค์ในกระเป๋าตังค์ผม
พระที่ห้าองค์
ในห้าองค์
ห้าองค์เนี่ยนะคะ
ครับ
หายหมดเลย
หายหมด
มีแค่องค์เดียว
องค์เดียวจากหนึ่งในห้านั่นนะ
จากหนึ่งในห้า
กลับมาอยู่ใน
กระเป๋าสตางค์
กระเป๋าตังค์ครับ
ซึ่งกระเป๋าสตางค์นั้นอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ในที่กางเกงผม
ที่กระเป๋ากางเกงด้านหลัง
ทั้งทั้งเกง ครับด้านหลัง
แล้วรอยอ้าที่ห่วงที่แขวนสร้อยมีไหมคะ
ไม่มีเลย
ฮะ
ห่วงนี่ยังกลมอยู่เลยนะครับซึ่งวันหลังเนี่ยผมจะหยิบพระองค์นี้มาอธิบายดูในตอนในภาคพระเครื่องนะครับผมจะอธิบายให้ดู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ห่วงยังกลมอยู่ยังมีรอยครูด ที่กระจก
อ๋อ โอ้โฮ
มีรอยครูดด้วยที่กระจกนะครับยังมีอยู่ แล้วก็พระองค์นี้เนี่ย มาอยู่ในกระเป๋าตังค์ผมได้ยังไงในเมื่อสายสร้อยทอง
หายไปหมด
หายและสายสร้อยทองเนี่ยเราก็รู้แล้วห่วงตาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ห่วงที่จะเข้าไปคล้องก็คือห่วงพระ
ค่ะ
แต่ห่วงพระนี่ไม่ได้อ้าเลย
โอ้
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยผมถือว่ามันเป็นปาฏิหาริย์
ค่ะ
เราก็เกิดมาศึกษาว่า มันมีอะไรที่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 อยู่ในในในองค์พระ
ค่ะ
ซึ่งทุกคนก็นับถือนะครับแต่มันประสบการณ์ที่ตัวเราเอง
ค่ะ ค่ะ
เราเจอด้วยตัวเราเองเนี่ย
ค่ะ
ทำให้เราเนี่ยมุ่งมั่นว่าเราอยากศึกษาว่ามีอะไรต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆแน่ๆ อยู่ในพระซึ่ง
ค่ะ
สร้างมาเก่าแก่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
หลวงพ่อองค์นั้นมีชื่อว่าอะไรคะ
เออผมเช่ามาองค์ละร้อยบาทเอง
องค์ละหนึ่งร้อยบาทสี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา
หนึ่งร้อยบาทเอง ครับ เช่ามาจากวัดราชนัดดา เป็นพระกรุ
วัดราชนัดดานะคะค่ะ
ครับเป็นพระกรุ
เป็นพระกรุ
ครับซึ่งอยู่ในเจดีย์เจดีย์แตกออกมา
อ๋อ
ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยเขาก็ ใช้พลั่วเนี่ยตักพระเนี่ยใส่เข่ง เขาก็เลยเรียกหลวงพ่อเข่งมาตั้งแต่วันนั้น
อ๋อ อ๋อ จริงๆแล้วเป็นพระกรุนะคะคุณผู้ชมนะคะ
นะครับ เป็นพระกรุครับพระกรุ
เป็นพระกรุแล้วก็ มีเยอะมากนะคะ
ครับ
เขาก็เลยเอาพลั่วเหรอคะ
ครับ
ตักใส่ในเข่งก็เลยตั้งชื่อว่าหลวงพ่อเข่ง
ครับซึ่งเรา ใช่เขาเรียกกันหลวงพ่อเข่งมาถึงวันนี้
แต่ว่าร่องรอยในเรื่องของห่วงที่จะออกจากสร้อยไม่มี
ครับ
แต่ว่าตรงกระจกของหลวงพ่อเข่ง
ครับ ครับยังมีรอยครูดครับซึ่งแสดงว่าแสดงว่าผมใส่ตอนนั้นเนี่ยอาจจะไปครูดกับดินหรือ
เป็นรอยครูดอยู่แต่ว่าไปอยู่ พื้นอย่างเงี้ยฮะค่ะ
ถนนอะไรอย่างนั้นนะครับ ยังมีรอยอยู่
อันนี้คือปาฏิหาริย์นะคะที่ท่านไปเจอพระในกระเป๋าสตางค์แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ท่านเนี่ยนะคะอยากจะเข้ามาศึกษาวงการพระเครื่อง
ปาฏิหาริย์ครับ ครับ
นะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะต้องมีจริงๆอย่างแน่นอน เพราะว่ารถคว่ำสี่ตลบตัวเองไม่เป็นอะไร เป็นแค่นิดเดียวก็คือกระดูกข้อที่สามนับจากก้นกบขึ้นมาบิดเล็กน้อยและไม่ทับเส้นประสาทด้วย
ครับ
นี่คือความปาฏิหาริย์และก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ท่านนะคะหันมาเข้าสู่วงการพระตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ คือเราสนใจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยต้องมีจริงเพราะว่า ไม่มิฉะนั้นแล้วเนี่ยจะจะจะไม่ได้ทำให้เราเนี่ยรอดพ้นจากอันตรายอันนั้นมาได้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นเป็นเป็นไปไม่ได้ถ้าเผื่อเรามาดูว่า ในหลักวิทยาศาสตร์ทั่วไปเนี่ย ห่วงไม่ได้ขาด
ค่ะ
สายสร้อยหายห่วงนี้ไม่ได้อ้าเลย
ค่ะ อืม
พระอันนั้นนะมาอยู่ในกระเป๋าตังค์เราได้ยังไงซึ่งกระเป๋าตังค์อันนี้ไม่ไม่ได้ทิ้งไปไหนเลยอยู่ที่
ค่ะ
กระเป๋าหลังด้านท้ายด้านด้านที่ทางทางกางเกงผม นะครับจนไปเจออีกทีอยู่ใน โรงพยาบาล
อือหือ
ซึ่งเขาเก็บไว้ที่ตรงตู้
อือหือ
ตู้ที่ที่ที่ในโรงพยาบาลให้เรา
ค่ะ
ครับ
โอ้โห นะคะ เป็นปาฏิหาริย์จริงๆค่ะนะคะ แล้วก็หลวงพ่อเข่งองค์นี้ก็ยังอยู่กับท่านด้วยใช่ไหมคะ
ยังอยู่ครับยังอยู่ผมเก็บอยู่
โอ้เดี๋ยวเราคงจะต้องขออนุญาตไปชื่นชมพระบารมีของท่านสักนิดหนึ่งนะคะ
ครับครับ ครับ
เอาละค่ะ เริ่มต้นจากการที่ว่าท่านเกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็หลวงพ่อเข่งมาอยู่ในกระเป๋าสตางค์ได้อย่างไร จุดเริ่มต้นจากตรงนี้ปั๊บ ท่านทำอย่างไรต่อคะ หลังจากนั้น
ก็พยายามศึกษาค้นคว้าเอ่อเอ่ออยากจะมีพระ
ค่ะ
หลายๆอย่างนะครับเก็บเอาไว้บูชา
ค่ะ
ก็เริ่มต้นไปเรื่อยๆคือศึกษาไปเรื่อยๆแต่ ในการที่เราศึกษาตอนนั้นเนี่ยเราไม่มีเป้าหมายเราไม่รู้เป้าหมายว่าเราจะไปศึกษากับใคร
อืม
เราไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง ก็เช่าสเปะสปะ เพราะฉะนั้นก็ไปเจอแต่พระซึ่ง ไม่แท้
พระไม่แท้พระปลอม
พระปลอม
คนที่มาให้เราเช่าก็บอกของแท้ของแท้ของแท้แต่ท่านก็เชื่อ
ใช่ ครับเราไม่รู้ครับด้วยความที่เราไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไปเอ่อเอ่อเอ่อศึกษาจากจากจากคนที่เราไม่รู้จริง จนเอ่อหลังจากนั้นหลายปี สามสี่ ปีเนี่ยผมเจอแต่พระปลอมทั้งหมด
อื้อหือ
แล้ววันหนึ่ง เอ่อในรายการประกวดพระ ผมก็ส่งพระไปประกวด ที่เช่ามา วันนั้นที่มีงานประกวดที่ศิริราช สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ประมาณเดือนตุลาที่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 ศิริราชมีงานประกวด ผมก็เอาพระบูชาองค์หนึ่งที่ผมสะสมไว้ หน้าตักสี่นิ้วครึ่ง เป็นพระสมัยอู่ทองหน้าแก่ ก็ไปส่ง ซื้อบัตรส่งสมัยนั้นหนึ่งร้อยบาท ก็ส่งพระองค์นี้เข้าไป ในรายการที่ผมส่งเนี่ยมันมี รางวัลอยู่สี่รางวัล มีพระส่งสามองค์ ใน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 การที่ส่งพระครั้งนี้ผมต้องได้รางวัลใดรางวัลหนึ่ง ถูกไหมครับ หลังจากที่ส่งพระไปการตัดสินพระออกมาแล้วเนี่ยเขาคืนพระผม
หมดเลย
องค์เดียว
องค์เดียว
ครับที่ผมส่งส่งองค์เดียวแต่มีส่งรายการนั้นมีสามองค์มีสี่รางวัล
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ยังไงยังยังยังไงยังไงผมก็ต้องได้หนึ่งรางวัล
ค่ะ
แต่ผมได้มาได้เขาแค่คืนพระ ผมก็ เอะใจว่าทำไมเขาถึงได้บอกไม่ไม่ไม่ตัดสินไม่ให้รางวัลอย่างน้อยๆรางวัลที่สามผมต้องได้ ผมก็เลยเข้าไป ทักท้วงที่ สมัยนั้นประธานกรรมการตัดสินพระบูชา คือในแพทย์วิโรจน์กนสูตร
อืม
ปัจจุบันนี้ท่านเสียเสียล่วงลับไปแล้วนะครับ คือไปถามท่าน ว่าพระองค์นี้ทำไมเขาไม่ตัดสินให้ผม ท่านก็หยิบไปดูแล้วก็ หยิบพลิกซ้ายพลิกขวาแล้วก็บอกว่าผมถามแท้ไหมครับผมบอกอ๋อไม่เก๊ไม่เก๊แล้วก็จับยัดใส่มือผม ท่านบอกว่าไม่เก๊ผมถามแท้ไหมท่านตอบไม่เก๊
อ๋อ
นะครับ ผมก็ถามอีกว่าแล้วทำไมเขาไม่ตัดสินให้ผม ถามผมกลับมาว่าส่งโต๊ะไหน คือผมส่งอู่ทองหน้าแกอ๋อไม่ใช่มั้งพอไม่ใช่มั้งแกก็จับใส่มือผมอีกแล้วแกก็เดินไปเลย แกก็ เราก็ยืนงงอยู่นั้นก็ต้องกลับออกมาเพราะงานประกวดมีคนเยอะแยะ เราก็กลับออกมาที่บ้าน จนวันหนึ่งเนี่ยที่ประกวดนั้นประมาณเดือนตุลาจนวันหนึ่งถึงวันสงกรานต์อีกปีหนึ่งข้ามปี ผมเนี่ยก็จะส่งน้ำพระตามธรรมเนียมไทยสงกรานต์ ก็กลัวพระจะเปียก ก็ซื้อไม้ขนไก่ปัดรถใหม่ๆมาปัดพระทุกองค์ ตอนนั้นผมมีแปดสิบกว่าองค์ ก็ไปข้อศอกผมไปโดนพระองค์นี้หล่นมาพอดี หล่นมาจากโต๊ะหมู่บูชานะครับหล่นไป พระ ก็ คอหัก
อ๋อ เป็นเนื้ออะไรอะคะพระองค์นี้
โลหะเป็นสำริดเนื้อสำริด
เนื้อสำริดโลหะแต่ว่าคอหัก
ครับเป็นสำริด คอหัก เหลือแต่องค์พระส่วนส่วนหัวเนี่ยกระเด็นไปอยู่ใต้โต๊ะหมู่บูชาลึกมากจนกระทั่งผมเขี่ยวมาเสร็จแล้วผมมานั่งจุดธูปกราบขอโทษขอขมา
เหรอ อ่า
หลังจากที่เราจุดธูปแล้วเราก็มองไปที่พระ เราก็เห็นว่ามันผิดสังเกตคือที่คอพระเวลาหักเนี่ยมันน่าจะไม่น่าจะเรียบอย่างนี้ ผมก็ส่องกล้องดูว่าที่คอเนี่ยทำไมถึงเรียบอย่างนี้พอส่องไปดูก็มีรอยกาว เป็นใสๆเป็นกาว ติดอยู่ที่คอพระ ที่องค์ตรงส่วนคอของพระ หยิบเศียรขึ้นมาดูก็เรียบเปียบเลย ก็ คือจับมาแล้วก็คือเขาเอาเศียร กับตัวมาต่อกัน
อืม
คือพระหัก
อืม
นะครับซึ่งเราเองเนี่ยไม่ได้พิจารณาแล้วไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นพระสององค์หรือองค์เดียวมาต่อหัวกันนะครับเราก็ไม่ทราบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นประมาณตรงนี้เราถึงได้พูดว่า วันนั้นเนี่ย ที่ในแพทย์วิโรจน์กนสูตรบอกเราว่าพระองค์นี้ไม่เก๊เราถามแท้ไหม
ค่ะ
ท่านตอบเราว่าไม่เก๊
อืม
นะครับ ผมก็อยากจะตามว่า
ค่ะ ค่ะ
ในแพทย์วิโรจน์เนี่ยอยู่ที่ไหน
ค่ะ
จนกระทั่งรู้ว่าแกเปิดคลินิกสมัยนั้นอยู่ที่รองเมือง ก็ไปหาที่คลินิก โทษครับ ไปหาที่คลินิก
ค่ะ
ตามไปจนเจอ ก็ไป ลงชื่อ ว่าเราเนี่ย จะมาหาคุณหมอถามว่าเป็นอะไรเขาถามว่าเป็นอะไรเราก็บอกเป็นหวัด ก็ลงกรอกชื่อใหม่ไม่เคยมาก็ ไปลงทะเบียนเสร็จ เสร็จแล้วหกโมงกว่าก็ได้เข้าไปพบคุณหมอ ผมถือถุงไปใบหนึ่ง แล้วก็ในถุงเนี่ยมีพระสองชิ้นคือพระ บูชา องค์ที่หักกับเศียรพระบูชา พอเข้าไปหาพบคุณหมอคุณหมอแกก็ถามว่าผมเป็นไร บอกไม่ได้เป็นไรครับ แล้วบอกอ้าวแกก็ตกใจว่า
มาทำไม
ไม่เป็นไรแล้วมาทำไมครับบอกคุณหมอครับผมยกมือไหว้แกอีกทีหนึ่งขอโทษนะครับ
ค่ะ
ผมก็ยกหยิบพระออกมาทั้งสองชิ้นออกมาจากถุงซึ่งหน้าตักกว้างประมาณสี่นิ้วครึ่งแค่นี้ ผมก็ถามคุณหมอว่าคุณหมอจำได้ไหมครับ เอ่อพระองค์นี้ผมเคยถามคุณหมอแกบอกจำไม่ได้ จำไม่ได้ผมก็เท้าความว่าวันที่ประกวด ที่ศิริราช พระองค์เนี่ยผมส่งเป็นพระอู่ทอง อ๋อแกนึกออกแกก็บอกว่าอ๋อเนี่ยแท้หยิบองค์พระมาแล้วก็อธิบายว่าเนี่ยแท้ หัวนี่ก็แท้ ทีนี้ใช้คำว่าแท้ ทีแรกตอบผมว่าไม่เก๊
อืม
นะครับพระองค์นี้ไม่เก๊แต่คราวนี้ตอบคำว่าพระเนี่ยองค์เนี่ยก็แท้หัวเนี่ยก็แท้
อือหือ
หัวเนี่ยอู่ทอง แต่องค์เนี่ยเป็นกำแพงเพชร
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นการที่เอาพระสองเมือง มาต่อกัน
มารวมกัน
นะครับซึ่งจริงๆสองชิ้นเนี่ยแท้แต่มันผิดศิลปะ จากนั้นเนี่ยผมถึงจะคุยกับคุณหมอไปหากันอีกหลายสิบเที่ยว คุยกันจนกระทั่งว่าเป็นเป็นนับเป็นร้อยเที่ยวก็ได้นะครับเพื่อเราจะศึกษา ว่าพระของเราเนี่ยที่เราเราศึกษาเราสะสมเนี่ยแท้ไหม เราก็ถ่ายรูปซึ่งสมัยก่อนไม่มีถ่ายรูปในกล้องมือถือต้องถ่ายด้วยกล้องแล้วก็ไปล้างฟิล์มแล้วก็เอาไปให้คุณหมอดู ให้ แกดูแกก็ไม่ตอบอะไร จนกระทั่งเราคุยให้แกรู้ว่าเราเนี่ยสะสมจริงๆอยากได้จริงๆอยากเช่าของแกอยากอะไรของแกเนี่ยแต่ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยแกก็เห็นใจ แกก็บอกว่า ให้ไปศึกษาศิลปะของพระแต่ละสมัยก่อน โดย ไปที่วัดเบญจ วัดเบญจมบพิตรนะครับ ให้ไปดูรอบระเบียง วัดเบญจมบพิตรว่า พระแต่ละองค์เนี่ย จะมีศิลปะต่างกันเชียงแสนมีอู่ทองมีสุโขทัยมีกำแพงเพชรมีอะไรต่างๆให้เราเนี่ยไปศึกษา ผมไปที่เนี่ย ไม่ต่ำกว่า สองสามร้อย เที่ยวไปนั่งดูหน้าพระ จนกระทั่งคนที่อยู่ใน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 ที่เขาเฝ้า เป็นยามที่นั่นนะครับเขาก็นึกว่าผมสติคงไม่ดี ไปนั่งทำมือ วิธีวางมือของพระ วิธีชักแขนของพระวิธีวางที่บนเข่านิ้วกระดกยังไงอะไรยังไง ไปนั่งจำตรงเนี้ยจนกระทั่ง กลับมาแล้วก็มานั่งคุยกับคุณหมอ คุณหมอแกบอกอ๋องั้นก็อยากเช่าจริงๆแกก็เลยพาไปที่บ้านก็เลยไปได้เช่าพระแท้องค์แรก จากคุณหมอวิโรจน์
คือพระอะไรคะ
ธนสุต เป็นพระเชียงแสนลังกานะครับสมัยนั้นหน้าตักประมาณสิบเอ็ดนิ้ว นะครับซึ่งซึ่งซึ่งอันเนี้ยเป็นเป็นองค์แรกที่ได้พระแท้จากจากคุณหมอวิโรจน์ หลังจากนั้นเนี่ย เออ ผมก็ถามเรียนถามคุณหมอตรงๆว่าพระที่ผมสะสมเนี่ยเป็นไง แกบอกมันไม่ใช่หรอก ที่ใช่ก็มีองค์ใช่ หัวไม่ใช่ หัวใช่องค์ไม่ใช่ เพราะฉะนั้น พระพวกนี้เนี่ย ผมก็เลยตัดสินใจเอาไปถวายวัดทั้งหมดแปดสิบสามองค์ มันเก๊ทั้งหมด คือเราพูดได้สรุปได้เลยคือเก๊ทั้งหมด เสียเงินไป
สูญเสียเงินไปประมาณเท่าไหร่คะแปดสิบกว่าองค์เนี่ยพอจะจำตัวเลขได้ไหมคะ
โอ้เมื่อสมัยสองพันห้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
เป็นสิบสิบล้าน ทำงานมาทั้งหมดเงินได้มาทั้งหมด ไปลงกับพระเพราะเราชอบ ทีนี้ในเราเราก็เสียใจว่าเรา เรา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 เสียเงินไปเนี่ย แต่ผมยังมั่นใจว่าไอการที่เราอยากจะศึกษาพระจริงๆ อยากให้ได้พระจริงๆเนี่ย อันแรกที่สุดเนี่ยเราก็ต้องทำตัวเราเนี่ย ให้ดีก่อนนะครับคือต้องถือศีลถืออะไรให้ให้ให้ดี เราก็พยายามทำบุญทำทานนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งได้ไปพบกับ อาจารย์หนูอาจารย์นิรันดร์แดงวิจิตรซึ่งอันนี้เป็นปรมาจารย์ของพระกริ่งสายวัดสุทัศน์ นะครับ ทุกๆคนที่สะสมพระกริ่งจะต้องรู้จักอาจารย์นิรันดร์นะครับท่านเอ่อเสียชีวิตไปเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยอายุกว่าร้อยปี
โอ
นะครับ
้ อายุยืนมากนะคะ
ท่านบวช ครับอายุท่านท่านท่านบวชอยู่กับสมัยสมเด็จสังฆราชแพร
อ๋อ
ท่านเป็น ผู้รู้ในการสร้างพระ นวโลหะนะครับเราเราก็ มาได้ผู้รู้สองคนเนี่ยเป็นผู้นำเรานำทางเราให้มาถูกทาง ครับถึงวันนั้นมาถึงวันนี้นี่มันเป็น เออเออเออเรา ประสบความสำเร็จตรงนี้เนี่ยเพราะว่าได้พบกับผู้รู้ที่สองท่าน
ผู้รู้ที่รู้ที่แท้จริงต้องบอกแบบนี้ไม่ใช่รู้แบบงูงูปลาปลา
ใช่ครับ ครับแล้วก็มีใจที่จะอธิบายให้เราจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ครับไม่ใช่ว่าให้เราเอ่อรู้งูปลาแล้วก็โดนเขาหลอกต่อ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าท่านคงเห็นความตั้งใจนะคะ ของท่านศิริสิทธิ์ด้วยนะคะว่าโอเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบพระจริงๆนะ
ครับ ครับ
ไปมาหาสู่เป็นสิบเที่ยวร้อยเที่ยวนะคะ ก็น่าจะมีใจที่ว่าอยากจะแบบเล่นพระจริงๆแหละนะคะ อยากจะได้ความรู้ตรงนี้จริงๆ
ครับ
ทั้งสองท่านก็เลยประสิทธิ์ประสาทวิชาให้นะคะเทคนิคการดูพระจริงพระปลอมเป็นอย่างไร
ครับ
แต่กว่าจะมาถึงวันนี้นะคะผู้ชมท่านก็สูญเสียเงินไปกว่า สิบ ล้านนะคะ จากพระปลอมที่หลายๆคนนำมาให้ท่านเช่านะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์
ครับ
นะคะ
ครับ
จากวันนั้นถึงวันนี้กว่า สี่สิบ ปีแล้วที่ท่านบอกมานะคะ ว่าท่านได้เข้าสู่วงการพระ
ครับ
คืออย่างนี้นะคะคุณผู้ชมทอฝันได้มาที่เนี่ยหนึ่งครั้งแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม ท่านพาเดิน โอ้โหคุณผู้ชม เยอะมากๆต้องบอกนะคะ และเป็นพระที่สวยมากๆด้วย เพราะฉะนั้นรายการสะสมพระเก่าในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมท่านใดที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการอยู่ในขณะนี้ ต้องบอกว่าบุญเราสัมพันธ์กันค่ะ เพราะว่าถ้าท่านไม่มีบุญท่านคงจะไม่ได้เห็นพระเก่าเป็นร้อยปี และเป็นพระแท้ด้วยนะคะ วันนี้รายการสะสมพระเก่าของเรานะคะ ก็อยากจะให้ท่านสุรสิทธิ์ได้บอกเล่าเรื่องราวนะคะ ว่าเทคนิคการดูพระเก่าอย่างที่เราอยู่ตรงหน้าตรงนี้คือพระอะไรคะท่าน
เอ่อเป็นเอ่อพระที่ไทยๆที่เราสะสมกันเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเช่าพระเอ่อเชียงแสน
ตรงหน้าเนี่ยค่ะ ค่ะ
นะครับพระอู่ทอง
พระเชียงแสนพระอู่ทองค่ะ
พระสุโขทัย
พระสุโขทัย
ครับคือ
จะมีทั้งทั้งสามศิลปะ
สามสามสามสมัย
สามสมัย
ครับสามสมัยครับทีนี้
ค่ะ นะคะ
<coughs> โทษครับศิลปะของพระแต่ละสมัยก็จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละสมัยทีนี้เอ่ออย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นกล่าวตั้งแต่ต้นว่าในแพทย์วิโรจน์เนี่ยให้ผมไปดูศิลปะของพระ
ค่ะ
รอบระเบียงของวัดเบญจ
ค่ะ
นะครับผมก็ไปดูเป็นหลายๆร้อยเที่ยวเพื่อจะจำว่าเอาละวันนี้เราดูพระเชียงแสน
ค่ะ
ในเราเราเห็นพระเชียงแสนเนี่ยศิลปะของพระเชียงแสนเนี่ย
เป็นอย่างไร
ทุกองค์
ค่ะ
ซึ่งแต่ละองค์เนี่ยจะไม่มีการเหมือนกันเลยพระเก่านะครับพระเก่านี่ไม่มีทางที่จะทำให้สององค์เนี่ยเหมือนกันเป๊ะได้เพราะว่าสมัยโบราณเมื่อ หกเจ็ดร้อย ปีที่แล้วเนี่ยไม่มีการถอดพิมพ์พระถูกไหมครับคือปัจจุบันนี้จะสร้างพระเป็นพันองค์เขาก็ปั้นขึ้นมาหนึ่งองค์แล้วก็ทำพิบล็อกขึ้นมาแล้วก็ถอดพิมพ์ก็จะเหมือนกันเลยทั้งพันองค์
บล็อก ค่ะ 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 อ่า
แต่สมัยโบราณ
ค่ะ
ไม่มีการถอดพิมพ์พระเราต้องเข้าใจนี้ก่อนพระทุกองค์เนี่ยจะไซส์เท่ากันหรืออะไรเท่ากันสมัยเดียวกันจะไม่มีอะไรเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในในองค์หนึ่ง
อืม อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อพระเห็นพระสององค์เหมือนกัน เป๊ะเลยเนี่ย เราสันนิษฐานได้ก่อนเลยว่าพระสององค์เนี้ยเก๊ทั้งคู่
อ๋อ
หรือไม่ก็เก๊องค์ใดองค์หนึ่ง
อ๋อค่ะ
เอาอย่างนี้ก่อนนะครับคือคือ
อ๋อค่ะค่ะ
ศิลปะของพระเนี่ย มันจะบ่งบอกว่า กับวิธีการทำในสมัย เจ็ดแปดร้อย ปีที่แล้วเนี่ยไม่มีการถอดพิมพ์
ท่านกำลังจะบอกว่าเมื่อสมัย หกเจ็ดร้อย ปีที่แล้วทำทีละองค์แบบนี้หรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ
อ๋อ
ปั้นหนึ่งองค์เทหนึ่งองค์ ในพิธีไหนก็แล้วแต่ที่จะสร้างหนึ่งองค์
ค่ะ
เท่านั้นเองทีนี้เอ่อเราต้องมองภาพว่าเมื่อ เจ็ดแปดร้อย ปีที่แล้ว พระแต่ละองค์ที่สร้างมาได้สวยงามศิลปะถูกต้องสวยงามที่เรามองภาพทุกวันนี้ว่าพระองค์นี้สวย จะต้องเป็นพระที่มีเอ่อเอ่อเอ่อผู้สร้างเนี่ยต้องมีบารมีก่อน ถูกไหมครับไม่ใช่ว่าชาวบ้านตาสีตาสาจะสร้างได้
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นสมัยที่ที่เมื่อ เจ็ดแปดร้อย ปีที่แล้วเนี่ยก็คือกษัตริย์หรือราชวงศ์ในสมัยนั้น เป็นผู้ที่จะสร้างพระองค์นี้ขึ้นมา ให้มีความสวยมีความงาม และก็สมส่วนตามศิลปะในสมัยนั้น ในพิธีกรรมต่างๆในการสร้างพระก็ต้องพิธีดีเพราะงั้นการสร้างพระนี่ต้องอันที่หนึ่งคือเนื้อหาดี พิธีกรรมดี แล้วก็ตั้งใจดีด้วยก็คือคนสร้าง ต้องมีสามอย่างรวมกัน
อื
นะครับว่า
ม
พระถึงจะออกมางดงามและก็มีคุณค่าแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ในตัวขององค์พระ
โอ้
ทีนี้ผมจะคุยถึง
เดี๋ยวนะคะท่าน คือจริงๆแล้วเนี่ยทอฝันอยากจะบอกว่าสิ่งที่ท่านพูดมาเมื่อสักครู่เนี่ย มันเป็นความรู้มากๆเลยนะคะคุณผู้ชม เป็นความรู้จริงๆค่ะนะคะว่าพระสมัยเมื่อ หกเจ็ดร้อย ปีที่แล้วเนี่ยนะคะ จะไม่มีการทำเป็นบล็อกเหมือนกับสมัยนี้ที่ว่าเหมือนกันหมดเลยนะคะสมัยก่อนเนี่ยหล่อทีละองค์ทีละองค์ทีละองค์
ครับ ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะไม่มีความเหมือนกันเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีความแตกต่างกันที่จุดใดจุดหนึ่งนะคะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเหมือนกันเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับพระ หกเจ็ดร้อย ปี นั่นคืออาจจะปลอมทั้งคู่ หรือแท้หนึ่งปลอมหนึ่งนั่นเองนะคะ นี่คือเทคนิคที่ท่านบอกเรามาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ และเทคนิคต่อไปนะคะ เกี่ยวกับการดูพระนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่พระเชียงแสนเนี่ยนะคะ เทคนิคนะคะจะเป็นอย่างไรวิธีการดูจะต้องดูจากตรงไหนถึงจะได้เป็นของแท้หรือของปลอม เทปต่อไปค่ะคุณผู้ชมนะคะ เทปต่อไปเราจะกลับมานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ รายการสะสมพระเก่านะคะ คุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้นะคะ ตลอดเลยนะคะ พยายามติดตามกันนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดคุณอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการดูพระในสมัยก่อนและสมัยนี้ และอยากจะมีความรู้ว่าพระใดเป็นพระแท้ พระใดเป็นพระปลอมนะคะ จากท่านท่านนี้นะคะ ต้องบอกว่าคร่ำหวอดอยู่ในวงการพระมากว่า สี่สิบ ปี ทุกวันนี้เห็นปุ๊บบอกได้เลยว่าแท้หรือว่าปลอมนั่นเองนะคะ สำหรับรายการสะสมพระเก่าในวันนี้นะคะ เวลาหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเวลาหมดแล้วแล้วเดี๋ยวยังไง เทปต่อไปเราจะกลับมาบอกเรื่องราวเกี่ยวกับการดูพระนะคะไม่ว่าจะเป็นพระเชียงแสนพระอู่ทองหรือว่าพระสุโขทัยว่าของแท้เป็นอย่างไรค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับท่านศิรสิทธิ์เอกหิตานนท์เป็นอย่างสูงเลยค่ะนะคะที่วันนี้ท่านมาให้ความรู้ดีๆกับพวกเราค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับรายการสะสมพระเก่าวันนี้นะคะ เวลาหมดแล้วค่ะนะคะ กลับมาพบกันใหม่นะคะ ในเทปต่อๆไปค่ะนะคะ กับรายการสะสมพระเก่าสำหรับวันนี้ทอฝันนะคะ และท่านศิรสิทธิ์ขออนุญาตจากลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ